สวัสดีครับ ผมยอดนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel InTrendMall Review ของเรากันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวสินค้าของแบรนด์ Peak Design กันต่อนะครับ ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของกระเป๋าซีรีส์ Everyday Line V2 กันนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าทรง tote นะครับ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 Everyday Totepack นะครับ แล้วก็ Everyday Tote V2 นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าที่สามารถใส่กล้องได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีความพิเศษก็คือจะเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละใบเนี่ยจะมี Features เด็ดๆกันยังไงบ้างเนี่ยเราไปเจาะลึกกันทีละตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับแล้วก็จะมาเริ่มเจาะลึกกันที่เจ้า Everyday Totepack กันก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะเป็นกระเป๋าที่ออกแบบมาให้1เป็นกระเป๋าที่ถือได้นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือสามารถสะพายหลังได้นะครับ ซึ่งเจ้า Totepack ตัวนี้ก็จะมีความจุเริ่มต้นอยู่ที่ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็สามารถขยายเพื่อให้จุเพิ่มได้เป็น 25 ลิตรนะครับ โดยที่เจ้า Totepack เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าที่ใส่กล้องได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกระเป๋า Everyday ได้ด้วยนะครับ โดยที่น้ำหนักของกระเป๋าขนาดกับความจุเนี่ยก็พอดีพอดีเลยใส่ของที่เป็นสัมภาระได้ประมาณ 1 วันพอดีนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับกระเป๋า Peak Design รุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อผ้าแบบไนลอน canvas นะครับ 400D โดยที่เส้นใยของเขาเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกรีไซเคิล 100%นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการบุโฟมอยู่ข้างในนะครับ ช่วยรองรับแรงกระแทก มีการเคลือบ DWR นะครับ แล้วก็มีการชุบกับ PU อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้เขาสามารถป้องกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถทนทานในสภาพอากาศต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝนตกปรอยๆหิมะอะไรพวกนี้คือเอาอยู่นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าของข้างในจะเสียหายนะครับ ต่อไปเราก็จะมาไล่กันไปทีละส่วนนะครับ เริ่มจากจุดแรกนะครับก็คือหูจับก่อนเลย หูจับของเขาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่นุ่มสบายนะครับ สามารถถือได้ไม่เจ็บมือนะครับ จะมีความพิเศษตรงเนี่ยครับระหว่างหูจับสองฝั่ง ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ก็จะติดแบบนี้ได้เลย ช่วยให้ตอนจับเนี่ยหูกระเป๋าสองข้างมันจะอยู่นะครับ ไม่ห่างออกจากกันนะครับ จุดต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือในส่วนของสายสะพายนะครับ ซึ่งสายสะพายของ Totepack เนี่ยก็จะออกแบบมาให้ค่อนข้างนุ่มสบายนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่สะพายได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อต่อไปนะครับก็คือนี่ ที่ด้านบนของสายนะครับ นี่ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นลักษณะการเย็บแบบเป็นหมุดนะครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถป้องกันการขาดของสายสะพายได้นะครับ สมมติว่าเราเหวี่ยงกระเป๋าขึ้นมาสะพายนะครับ ตอนที่มีน้ำหนักเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับแรงกระชากตรงๆนะครับ ถ้าเป็นกระเป๋าทั่วไปเนี่ยใช้งานในลักษณะนั้นก็อาจจะเสี่ยงต่อการฉีกขาดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ ป้องกันเคสแบบนี้ได้ แล้วก็สายนะครับของเขาก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ สายของเขาเนี่ยที่ด้านล่างนี่ถ้าสังเกตดูก็คือจะเป็นข้อๆนะครับ เป็นห่วงๆทำเป็นระดับระดับเอาไว้ ถ้าเราต้องการปรับกระเป๋าให้อยู่ในระดับที่ต้องการเนี่ยก็คือเอา ตะขอนะครับที่ด้านท้ายเนี่ยอย่างประมาณนี้นะครับก็คือจะติดอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับถ้าอยากให้มันสะพายแบบกระชับกระชับก็เลื่อนขึ้นมาติดข้อบนๆนะครับแล้วก็สายของเขานะครับก็สามารถใช้งานร่วมกับนี่ Capture นะครับ ของ Peak Design ได้ด้วยก็คือถ้าสมมุติว่าเราใช้กล้องนะครับเราอยากจะพักกล้องไว้นอกกระเป๋านะครับ เผื่อบางจังหวะเราถ่ายๆอยู่เราไม่อยากเปิดกระเป๋าเอากล้องไปเก็บเนี่ยเราก็สามารถติด Capture กับสายกระเป๋าได้นะครับนี่ครับเราก็จะติด Capture นะครับพอเราติด Capture กับสายกระเป๋าแบบนี้นะครับเราก็สามารถเอากล้องเนี่ย นี่เสียบเข้าไปแบบนี้ได้นะครับเพื่อพักกล้องเอาไว้ในจังหวะที่เราเลือกถ่ายชั่วคราวนะครับ แล้วก็นะครับในจังหวะที่เราไม่ได้อยากจะสะพายเราอยากเก็บสายให้มันคลีนๆตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็คือปลดตะขอออกมาก่อนนะครับแล้วก็ที่ช่องด้านบนเนี่ยครับเราก็สามารถยัดสายเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนตะขอด้านล่างก็สามารถเก็บเข้าไปได้เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้เขาก็จะมีช่องอยู่นะครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะสามารถเก็บได้ทั้งสายแล้วก็ตัวตะขอด้านล่างแบบเนียนกิ๊บเลยเนี่ยเราสามารถใช้เป็นกระเป๋าถือได้เนียนๆเลยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงช่องนะครับช่องใส่ของหลักๆของกระเป๋าใบนี้นะครับเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับพอเราเอาหูจับออกนะครับก็จะเป็นช่อง ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ อยู่นะครับพอเราเปิดแถบแม่เหล็กปุ๊บนี่ก็จะมีซิปอยู่นะครับซึ่งซิปตัวนี้ก็จะเป็นซิปแบบพิเศษของ Peak Design นะครับก็คือ Ultra Zip นะครับซึ่งก็จะเป็นซิปที่สามารถลูดได้ลื่นนะครับแข็งแรงนะครับซิปแตกค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ตัวซิปนี้ก็จะป้องกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับพอเราเปิด Ultra Zip ปุ๊บก็จะเป็นช่องใส่สัมภาระแล้วนะครับซึ่งลักษณะของการเปิดปิดเนี้ยทำให้เขาสามารถเปิดปิดได้2แบบนะครับแบบแรกแบบหลักๆก็คือปิดแบบรูดซิปรูดซิปเลยแล้วก็ติดแม่เหล็กนะครับม้วนเก็บแต่ว่าถ้าบางทีเรารีบๆเนี่ยบางทีแบบรีบหยิบมาใส่ของเนี่ยเราติดแม่เหล็กได้เลยนะครับก็จะการปิดแบบ ชั่วคราวนะครับปิดแบบรีบๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นช่องเล็กกันบ้างนะครับที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้เราเปิดให้ดูก่อนนะครับด้านในปึ๊บนี่ก็จะเป็นช่องที่จริงๆก็เก็บของได้เยอะประมาณนึงเลยนะครับเราก็จะมีช่องจัดระเบียบนะครับเป็นช่องยางยืดอยู่ทั้งหมด7ช่องด้วยกันนะครับโดยที่ไอช่องพวกนี้ก็ถ้าคนเล่นกล้องเนี่ยก็จะเอาไว้เก็บพวก Memory Card SD Card นะครับหรือว่าแบตสำรองหรือว่าจะเก็บของจุกจิกอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะมีตัวนี้แถมมาด้วยนะครับจะเป็นที่เก็บกุญแจนะครับเราเอากุญแจหรือว่าทั้งพวงกุญแจเลยเนี่ยมาติดที่ตรงนี้นะครับเวลาเราอาจจะเข้าบ้านปุ๊บเราก็ดึงตัวนี้ออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ไขกุญแจได้เลยมันก็จะทำให้เราสามารถเก็บพวกกุญแจไว้เป็นที่เป็นทางนะครับไม่ต้องมาควานหาในกระเป๋านะครับ ด้านต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านข้างนะครับก็คือทั้ง2ด้านเลยก็จะเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นช่อง Side Access นะครับสำหรับเปิดหยิบของจากด้านข้างนะครับซึ่งซิปของช่องนี้ก็จะเป็น ultra zip เหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าช่อง Side Access เนี่ยมันก็ออกแบบมาเพื่อเวลาที่เราสะพายกระเป๋าอยู่ลักษณะนี้เรากำลังสะพายกระเป๋าเดินๆอยู่เราต้องการหยิบของที่เราเก็บไว้ในกระเป๋าเนี่ยออกมาใช้งานนะครับนี่เราก็แค่เหวี่ยงกระเป๋าขึ้นมาแบบนี้ได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องถอดกระเป๋าออกมาเพื่อหยิบของนะครับโดยเฉพาะถ้าคนที่ใช้งานกล้องเนี่ยก็จะสะดวกมากนะครับนี่หยิบออกมาใช้ถ่ายได้เลย แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของฝั่งนี้ก็คือเขาจะสามารถล็อกซิปเอาไว้ได้เผื่อบางทีเราเดินทางอยู่เราสะพายไว้ข้างหลังกลัวว่าคนจะมาเปิดกระเป๋าของเราเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆลักษณะของกระดุมแกะกระดุมตัวนี้ออกแล้วก็นี่ที่ด้านล่างครับผมจะมีเป็นห่วงๆเราก็เอามาเกี่ยวล็อกไว้กับตัวนี้นะครับแล้วก็ติดกระดุมไว้เหมือนเดิมนะครับเราก็จะสามารถล็อกการใช้งานซิปด้านข้างได้ชั่วคราวนะครับในกรณีที่เรายังไม่อยากใช้มัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกระเป๋ากันบ้างนะครับ เปิดจากช่อง Side Access เนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนี่ก็คือพอเปิดมาปุ๊บเราจะเห็นว่ากระเป๋าด้านในเนี่ยก็จะจริงๆจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับแล้วก็จะมี ตัว Flex Flow ก็จะเป็นตัวที่เขาเอาไว้จัดระเบียบนะครับเดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูนะครับเจ้า Flex Flow เนี่ยจะยึดไว้กับกระเป๋าในลักษณะที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งกระเป๋าด้านในเนี่ยก็จะสามารถติดตีนตุ๊กแกของ Flex Flow ได้นะครับโอเค ทีนี้ก็จะมาดู Flex Flow กันชัดๆนะครับเจ้า Flex Flow เนี่ยก็จะเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นแผ่นจัดระเบียบนะครับของ Peak Design ซึ่งก็จะมีความแข็งแรงนะครับสามารถแบ่งของเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีนะครับแล้วก็ตัวตีนตุ๊กแกของเขาเนี่ยจะเหนียวมาก tote pack เนี่ยเขาก็จะมี Flex Flow แบบนี้มาให้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเราก็จะสามารถแบ่งของในเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแนวนอนก็ได้นะครับซึ่งนอกจากจะคั่นเป็นชั้นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถพับตัวนี้ออกมาได้ด้วยนะครับนี่ เพื่อจะแบ่งช่องย่อยๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งทำให้การจัดระเบียบของข้างในเนี่ยหลากหลายอิสระมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นช่องใส่แล็ปท็อปนะครับหรือว่าเป็นช่องใส่แท็บเล็ตนะครับของเจ้าตัวกระเป๋านี้เดี๋ยวนี้เราเปิดจากด้านบนจะเห็นได้ชัดนะครับว่าช่องใส่สัมภาระหลักๆเนี่ยที่เราจะจัดระเบียบกันด้วย Flex Flow เนี่ยเขาก็จะเป็นช่องใหญ่อยู่แต่ว่าช่องใส่แล็ปท็อปเนี่ยจะแยกต่างหากนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้ซึ่งเจ้าช่องนี้ก็จะสามารถใส่แล็ปท็อปขนาด 15 นิ้วได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตเนี่ยก็จะเป็นแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้วนะครับอันนี้เราก็จะลองใส่แล็ปท็อปขนาด 15 นิ้วเข้าไปจริงๆเลยนะครับ ก็จะสามารถใส่เข้าไปได้แล้วก็รูดซิปได้ด้วยนะครับไม่เกินออกมา ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่ของได้ในจนเต็มเอียดแล้วแต่ว่าเรายังเหลือสัมภาระบางอย่างที่เรายัดลงกระเป๋าไม่ได้อย่างเช่นอาจจะมีเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวหรือว่าพวกถุงนอนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับก็คือสายรัดนะครับกับ ห่วงที่จะอยู่ตามมุมต่างๆของกระเป๋านะครับนี่ด้านหน้าก็จะมีด้านหลังก็มีด้านมุมด้านใต้ก็จะมีเหมือนกันนะครับสมมติเป็นเสื้อกันหนาวนะครับ เราก็จะใช้งานคู่กับสายรัดของเขานะครับโดยที่เจ้าสายรัดเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นตะขอนะครับก็เวลาเข้าไปในห่วงตรงนี้ก็จะลงล็อกได้พอดีนะครับ นี่ก็จะมีเสียงดังกึกนิดนึงอันนี้ก็คือแน่นแล้วจากนั้นเราก็อาจจะปรับระดับความยาวของสายแล้วก็ไปล็อกกับอีกด้านหนึ่ง เรียบร้อยนะครับก็สามารถพกพาของไว้ด้านนอกกระเป๋าได้ด้วยนะครับนี่ก็แน่นหนาดี ต่อไปนะครับก็จะมาที่เจ้า Tote V2 กันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่มีความจุน้อยลงมากว่าเจ้า Totepack เมื่อกี้นิดหน่อยก็คือความจุเริ่มต้นจะอยู่ที่15ลิตรนะครับแล้วก็สามารถใส่ของเพิ่มเติมได้จนความจุอยู่ที่ประมาณ20ลิตรนะครับซึ่งเจ้า Tote V2 เนี่ยก็สามารถพกพาได้3แบบหลักๆด้วยกันก็คือเราจะใช้งานมันเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะครับนี่ก็คือถือที่เจ้าตัวนี้หรือว่าจะใช้งานลักษณะของกระเป๋าสะพายไหล่ก็ได้นะครับหรือว่าจะสะพายแบบเฉียงนะครับก็คือจะมีสายสะพายตัวนี้แถมมาให้ซึ่งเจ้าสายสะพายตัวนี้ ก็จะมีตัวบุมาด้วยที่ไหล่นะครับสายตัวนี้ครับตัวสายที่มันเอาไว้สะพายเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนตะขออยู่กับห่วงนะครับก็สามารถถอดได้นะครับนี่อันนี้เวลาที่เราไม่ใช้งานก็สามารถถอดเก็บไปได้นะครับ นี่ หรือจังหวะที่เราจะสะพายตัวนี้อย่างเดียวนะครับสายที่เอาไว้หิ้วหรือว่าสะพายไหล่เนี่ยก็สามารถซ่อนเก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราใช้งานมันแต่ละลักษณะเนี่ยก็จะไม่ได้มีสายที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยโผล่ออกมาให้เกะกะนะครับแล้วก็การติดตั้งสายเนี่ยก็สะดวกสบายรวดเร็วนะครับ มาในส่วนของวัสดุนะครับก็จะเหมือนกับ Totepack เมื่อกี้เลยจะเป็นไนลอน canvas 400D เหมือนกันแล้วก็จะมีความพิเศษก็คือสีโบนเนี่ยทั้ง Totepack แล้วก็ Tote V2 เนี่ยสีเนี้ยจะได้รับมาตรฐานของ Bluesign นะครับก็คือตลอดกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทุกขั้นตอนเลยนะครับผิวกระเป๋าก็เหมือนกันนะครับมีการเคลือบ DWR นะครับแล้วก็ชุบ PU ก็สามารถกันน้ำกันพวกสภาพอากาศได้นะครับกันฝนเบาๆกันหิมะได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเจ้ากระเป๋า Tote V2 เนี่ยสามารถเสียบไปกับ luggage ได้ด้วยนะครับก็คือด้านที่ไม่มีโลโก้นะครับนี่ตรงช่องที่เป็นช่องแม่เหล็กเปิดเนี่ยจริงๆจะมีสายลักษณะแบบนี้อยู่นะครับซึ่งก็จะสามารถเอามา เสียบที่จับของกระเป๋า luggage ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงการเปิดใช้งานกระเป๋า Tote V2 กันนะครับนี่เจ้าตัวนี้พอเปิดมาที่ช่องใส่สัมภาระหลักๆจากด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะมีเป็นแถบแม่เหล็กนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ปิดกระเป๋าแบบนี้พอเปิดเจ้าแถบแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีซิปนะครับก็จะ รูดปิดได้เจ้าซิปตัวนี้ก็จะเป็น ultra zip นะครับก็จะมีโลโก้ Peak Design อยู่นะครับเป็นซิปคุณภาพสูงที่จะแข็งแรงแล้วก็ตัวซิปส่วนนี้ก็จะเป็นซิปป้องกันน้ำนะครับพอเราเปิดด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเป็นช่องใส่สัมภาระหลักๆซึ่งจะถูกจัดระเบียบด้วย FlexFold อยู่นะครับแล้วก็จะมีช่องใส่ของจุกจิกอยู่นะครับที่ทั้งสองฝั่งเลยอย่างช่องนี้ก็อาจจะใส่ของอย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะใส่พวกปากกานะครับหรือว่าบางคนพก iPad ก็เอาไว้ใส่พวก Apple Pencil ได้นะครับก็จะมีช่องใส่แล็ปท็อปเนี่ยแยกกับช่องใส่สัมภาระหลักด้านบนนะครับซึ่งเดี๋ยวการจัดระเบียบ FlexFold เนี่ยเราจะไปพูดถึงในส่วนต่อไปนะครับทีนี้เวลาเราจะปิดกระเป๋าเนี่ยก็จะปิดได้2แบบนะครับแบบรีบๆก็คือ ปิดเลยครับก็คือใช้แถบแม่เหล็กเนี่ยปิดกระเป๋าเอาไว้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใส่ของไม่เยอะมากก็ รูดซิปเก็บนะครับจากนั้นก็ ปิดแถบแม่เหล็กอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็พกพาได้เลย ทีนี้ก็มาดูช่องด้านหน้ากันบ้างนะครับเอาไว้ใส่พวกของจุกจิกก็เดินเปิดออกมา จะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่ปิดแบบนี้แล้วก็พอเปิดส่วนที่เป็นแถบแม่เหล็กออกมาปุ๊บก็จะมีซิปนะครับซึ่งก็จะเป็น ultra zip เช่นเดียวกัน พอเราเปิดมาด้านในเนี่ยก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่พวกของจุกจิกนะครับเป็นช่องจัดระเบียบด้านบนเนี่ยก็จะมี4ช่องนะครับเอาไว้ใส่พวก Memory Card นะครับ SD card แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับพวกนี้ก็อาจจะเก็บพวก power bank สายชาร์จอะไรพวกนี้ได้แล้วก็จะมีนี่เหมือนกันนะครับเหมือนกับ Totepack เลย ต่อไปเราจะมาพูดถึง FlexFold นะครับซึ่งจะเป็นตัวแบ่งช่องแล้วก็จัดระเบียบภายในนะครับเดี๋ยวเราแกะเจ้า FlexFold มาก่อนนะครับ ตัวนี้ FlexFold ของเขาจะเอาไว้ใช้งานสำหรับการแบ่งช่องในแนวตั้งอย่างเดียวนะครับก็คือจะตั้งอยู่ในลักษณะนี้ FlexFold ของเขาเนี่ยก็สามารถดึงตัวนี้ออกมาให้เป็นช่องเสริมได้เพราะฉะนั้นก็สามารถจัดระเบียบของได้เพิ่มเติมอีกช่องหนึ่งนะครับซึ่งเจ้า FlexFold ของเจ้า Tote V2 เนี่ยเขาก็จะให้มา2ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมีช่องใส่แล็ปท็อปนะครับ13 นิ้วมาด้วยนะครับก็จะแยกช่องกลางที่เราจัดระเบียบไว้ที่ FlexFold เนี่ยออกต่างหากนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้งาน Tote V2 เนี่ยใส่ของจนเต็มแน่นเอียดและเต็มความจุแล้วเรายังมีของที่แบบยังใส่กระเป๋าได้ไม่หมดนะครับเหมือนเดิมอย่างเช่นพวกเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสายรัดมาให้2เส้นเหมือนกันนะครับก็ในลักษณะเดียวกันกับ Totepack เลยก็คือเอาไว้รัดของไว้ด้านหน้ากระเป๋านะครับนี่เราก็ รัดนะครับให้ครบทั้ง4ด้านเลยตามจุดต่างๆนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา tote ทั้ง2แบบเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับจุดแรกนะครับการเปิดใช้งานช่องสัมภาระหลัก Totepack เนี่ยก็จะเปิดใช้งานได้2แบบนะครับก็คือเปิดใช้งานช่องด้านบนนะครับก็คือที่เป็นฝาปิดแบบแม่เหล็กแล้วก็เปิดซิปต่ออีกครั้งนะครับแล้วก็เปิดแบบ side access ได้นะครับที่ด้านข้าง Tote V2 เนี่ยก็จะเปิดได้จากด้านบนอย่างเดียวนะครับเป็นเปิดแบบฝาปิดแม่เหล็กแล้วก็เป็นซิปเหมือนกันนะครับส่วนข้อ2นะครับจะเป็นเรื่องของการพกพานะครับ Totepack เนี่ยก็จะพกพาได้2ลักษณะก็คือเป็นกระเป๋าถือแล้วก็สะพายหลังนะครับส่วน Tote V2 เนี่ยก็จะพกพาได้3แบบด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือใช้งานในลักษณะของกระเป๋าถือนะครับหรือว่าแบบที่2ก็คือเอามาสะพายไหล่แบบตรงๆนะครับหรือว่าจะสะพายเฉียงพาดไหล่แบบสลิงก็ได้นะครับข้อที่3นะครับจะเป็นเรื่องของความจุนะครับเจ้าตัว Totepack เนี่ยก็จะมีความจุเริ่มต้นอยู่ที่20 ลิตรนะครับแล้วก็ขยายได้สูงสุดอยู่ที่25 ลิตรนะครับในขณะที่เจ้า Tote V2 เนี่ยก็จะมีความจุเริ่มต้นอยู่ที่15 ลิตรนะครับแล้วก็ขยายสูงสุดอยู่ที่20 ลิตรนะครับข้อที่4นะครับเจ้า Tote V2 เนี่ยจะมีสายนะครับที่สามารถเอาไปเสียบกับ luggage ได้นะครับแต่เจ้า Totepack จะไม่มีนะครับข้อ5นะครับเจ้า Totepack เนี่ยจะสามารถรองรับแล็ปท็อปได้ขนาด15 นิ้วนะครับส่วนเจ้า Tote V2 เนี่ยจะรองรับแล็ปท็อปอยู่ที่ขนาด13 นิ้วนะครับข้อ6นะครับ Tote V2 เนี่ยจะมีช่องยางยืดนะครับไว้ใส่ของจุกจิกเอาไว้จัดระเบียบของภายในส่วนเจ้า Totepack เนี่ยจะไม่มีนะครับจะเป็นช่องหลักที่จะจัดระเบียบด้วย FlexFold อย่างเดียวเลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสีนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะมี 2 สีด้วยกัน 1 ก็คือสี bone นะครับ ก็จะเป็นสีออกขาวๆครีมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกสีนึงก็จะเป็นสี black นะครับ จะเป็นสีดำทั้งใบเลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Everyday Totepack นะครับ แล้วก็ Everyday Tote V2 นะครับ สามารถเลือกกันได้ตามรูปแบบการใช้งานเลยนะครับถ้าใครสนใจตัวสินค้าเนี่ยสามารถลงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อยากชมการรีวิวสินค้าเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าอุปกรณ์กล้องเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ได้นะครับ ในตอนหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Totepack เนี่ยสามารถขยายใส่ของได้เพิ่มเติมอีก 5 ลิตรนะครับ เป็น 25 ลิตรนะครับ เพิ่มเติมรู้ <laughs> เพิ่มเติม
รู้แต่ไม่เยอะ